สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ หมูจุ่มนะครับ วันนี้ ก็จะมี หมูนะครับ แล้วก็ ผักกาดกวางตุ้ง อันนี้จะมีถั่วงอกลวกไว้เรียบร้อยด้วยนะครับ ทานกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ ว่าแล้วก็ จัดหมูใส่ไปสักเล็กน้อยนะครับ นี่ ก็ลวกนี่ก็แล้วแต่ท่านที่ชอบนะครับ ว่าจะลวก สุก มากน้อยแค่ไหนนะครับ ของผมก็เอา ปานกลางนะครับ น้ำร้อนใช้ได้นะครับ อ่าได้ที่แล้วนะครับ ทานกับน้ำจิ้ม รสเด็ดนะครับ เราจะกินที่หมูก่อนนะครับ เราจะยังไม่กินผักนะครับ อืม หมูนี่ก็นุ่มมากนะครับ ผมก็หมักเองเลยนะครับ เครื่องปรุงก็ มีไม่ไม่ไม่เยอะนะครับ หลักๆก็จะมี น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันงา นะครับซีอิ๊วขาว นะครับ แล้วก็ใส่ แป้งข้าวโพดนิดนึงนะครับ แล้วก็หมักไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นนะประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ วันนี้เรา ทานเป็นผักกาดกวางตุ้งนะครับ ท่านที่ชอบ สุกๆก็ลวกนานของผมก็ จิ้มแล้วก็ ทานเลย นี่นะครับ หมูของเรา อืม แล้วท่านที่ชอบนะครับก็ ลองไปทำทานดูนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หมูจุ่มครับ เยี่ยม